เป็นวัน หวยแห่งชาตินะฮะลอตเตอรี่การตรวจลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายๆคนก็ซื้อมาไว้แล้วใช่ไหมแต่ถ้าใครยังไม่ซื้อค่ะรอดูแนวทางตัวเลขของอาจารย์ก่อนก็ได้แล้ววิ่งออกไปซื้อลอตเตอรี่นะซึ่งตอนนี้ทีมงานเราต่อสายไปหาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแล้วถูกไหมคะ อ่ะเดี๋ยวขอขึ้นภาพหน่อยขอขึ้นภาพอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก่อนเลยนะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเล็กซี่มา มาทำความรู้จักอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมกันก่อนเลยนี่คือนักพยากรณ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เป็นคอลัมนิสต์หลากหลายคอลัมนิสต์เลยนะสื่อแต่ละสื่อเนี่ยต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าเขาขอให้อาจารย์เนี่ยนะทำนายทายทักดวงประจำสัปดาห์รวมไปถึงตัวเลขมงคลต่างๆนะคะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นนักพยากรณ์ชื่อดังระดับประเทศถ้าคุณผู้ชมเนี่ย search ใน Google จะเห็นเลยว่าชื่ออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมาเป็นอันดับต้นๆและอีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งศาสตร์ที่หลายๆคนทราบกันดีว่าอาจารย์เก่งในเรื่องของการเปลี่ยนดวงในเรื่องของศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะคุณผู้ชมอาจารย์เป็นคนหนึ่งค่ะที่มีการพลิกและก็เปลี่ยนนะฮะดวงของเราให้จากดวงร้ายกลายเป็นดีจากดวงดีให้เป็นดียิ่งยิ่งขึ้นรวมไปถึงอีกหนึ่งศาสตร์คือศาสตร์ลายมือนี่คุณผู้ชมอาจารย์เนี่ยนะก็จะมีการเปลี่ยนลายมือให้กับทุกคนด้วยและที่สำคัญไปมากกว่านั้น ถ้าใครเป็นแฟนคลับอาจารย์จริงๆนะ จะรู้เลยค่ะว่าอาจารย์บอกใบ้ตัวเลขถูกกันทุกงวดนะกรี๊ดกันทั้งกลุ่มบ่อยครั้งเลยค่ะคุณผู้ชมคะโดยเฉพาะกลุ่มแฟนคลับของอาจารย์เนี่ยนะก็กรี๊ดกันทั้งกลุ่มก็เฮกันทั้งกลุ่มดีใจกันทั้งกลุ่มค่ะครั้งนี้เดี๋ยวเราจะทำนายทายทักเรื่องของตัวเลขการใบ้ตัวเลขของอาจารย์ด้วยและอีกหนึ่งเรื่องที่ภาพขึ้นมาเรียบร้อยแล้วสำหรับทริปค่ะเป็นทริปทัวร์ฮ่องกงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะจะใกล้ชิดแฟนคลับใกล้ชิดลูกทัวร์ค่ะผู้ที่ไปทริปในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ามีการเปลี่ยนดวงอย่างแน่นอนนะดวงร้ายจะกลายเป็นดีเพราะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยจะพาไปในจุดสำคัญสำคัญต่างๆของประเทศฮ่องกงอย่างที่บอกว่าฮ่องกงนะครับเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดประเทศและสิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นตอนนี้เนี่ยหลายๆคนพุ่งเป้าอยากที่จะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฮ่องกงนะฮะมาครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมร่วมกับมายาฮอตนิวของเรานะคะแล้วก็ร่วมกับรายการที่อาจารย์เนี่ยได้เป็นพิธีกรได้จัดรายการด้วยนะคะอย่างรายการสุดพิเศษเนาะเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะดูรายละเอียดก่อนนะคะว่ารายละเอียดเป็นยังไงรวมไปถึงพิธีกรคู่ก็คือคุณแม่จุ๊บแจงนะคะแล้วก็คุณหมอคุงค่ะร่วมไปในทริปทริปนี้ด้วยนะคะทีมงานต่อสายต่อสายอาจารย์มงคลได้ยังคะ อ่ะตอนนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมอยู่กับเราในสายแล้วกราบสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมครับ ฉายาหมอดูไฮโซ
นี่ มา ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมรับชมเราสดๆนะอาจารย์หนูขอฝากอนุญาตแชร์ไปในกลุ่มของอาจารย์ด้วยนะคะเอาลิงก์มายาฮอตนิวของเราได้เลยนะคะอาจารย์
ครับ จ้า จ๋า
อาจารย์เนี่ยหลายๆคนการันตีว่าอาจารย์เนี่ยใบ้ตัวเลขมงคลแม่นมากๆคือการการันตีมาจากหลายๆคนอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะหลายๆคนบอกว่าอาจารย์เป็นนักใบ้หวยที่แม่นมาก
ครับผม ก็ดีใจนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรวิธียุคนี้ที่จะมีประโยชน์ต่อผู้คน เพราะว่าอยากช่วยเหลือคนน่ะเนาะคนเราเนี่ยก็มีหลายๆรูปแบบทั้งคนขยันคนที่เป็นนักเสี่ยง
อืม
เราก็อยากมีประโยชน์นะเนาะในยุคอย่างปัจจุบันเราก็เปิดไพ่เลย
ค่ะ
บอกเขาเลยว่าเออตัวเลขไพ่เป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
มันจะเป็นในเรื่องของการไปซื้อลอตเตอรี่หรือการไปทำอะไรเนี่ยให้เกิดประโยชน์
อืม
เวลาเขาได้เราดีใจนะ แต่เวลาเราเสียเขาเสียก็มีนะ มันไม่ใช่แปลหมายว่าทุกคนจะได้ แล้วก็ทุกคนจะแม่นตลอด ซึ่งหลายๆคนก็เป็นแบบเราเป็นแบบอาจารย์มงคลรอดที่ธรรมเนี่ย แต่เวลาเขาได้เราสุขใจมากที่สุดเลยอะครับ
ค่ะ แต่แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยบอกว่าอาจารย์บอกเลขไม่บางบางเจ้าบอกไม่ต้องกลับเลยอ่ะบอกอาจารย์ไม่ต้องกลับเลยแล้วก็อย่างงวดที่แล้วก็ใบ้แบบตรงเป่งเลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ใช่นะครับ
คือเรียกว่ากรี๊ดกันทั้งกลุ่มแฟนคลับเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
<laughs> ใช่ก็ตัวเลขคราวที่แล้วมันมีเก้ากับหนึ่งใช่ไหมนะงวดนี้แล้วตอนนี้ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยมันจะเป็นเลขเก่าซ้ำหรือเปล่าก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะตัวเลขมันหรือเชื่อได้ในปัจจุบันเลยนะเลขซ้ำมันอาจจะมาออกได้อีกด้วยนะครับ
โอ้ เลขซ้ำ ขออนุญาตถามแบบนี้งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขซ้ำหมายถึงว่าเลขจากงวดเดิมเหรอคะ
จ้ะ หนึ่ง กับเก้าเก้ากับหนึ่งหกกับหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกเก้าเก้าเนี่ยมันยังวนเวียนอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอให้เสี่ยงหรือว่าทำอะไรก็ขอให้มีเลขเก้าไว้ด้วย
อืม
ได
นี่ใครที่ดูรายการจุดเดือดของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะอาจารย์บอกทิศทางตัวเลขแล้วนะเราวิ่งออกไปซื้อลอตเตอรี่ยังพอทันอยู่นะเพราะว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ยังทันนะแต่ถ้าหลายๆคนบอกว่าขึ้นรถขบวนไม่ทันเนี่ยแล้วแต่เทคนิคของคุณผู้ชมแต่ละคนแล้วกันต้องถามกันแบบนี้ค่ะอาจารย์มีการทำสถิติไหมคะว่าอาจารย์บอกใบ้ตัวเลขมาแล้วถูกติดต่อกันกี่งวดแล้วเนี่ย
้ คือในไลน์กลุ่มเนี่ยเขาจะมีความชอบมากๆคุณเล็กซี่ก็อยู่ในไลน์กลุ่มด้วยก็จะมีเหมือนกับเรียกว่า
ค่ะ
ส่งอย่างผมเขียนดวงประจำวันใช่ไหมให้ส่งกับสื่อหลายๆสื่อมีทั้งไทยรัฐออนไลน์คมชัดลึกออนไลน์สยามรัฐออนไลน์ตอนนี้เพิ่มนะครับเพิ่มของ Smile Radio มาอีกเรียกว่าทุกวันเราจะมีดวงประจำวันแล้วก็มีเลขมงคลให้สำหรับผู้ชอบนะครับไปเสี่ยงโชคหรือว่าไปซื้อลอตเตอรี่ในวันนั้นวันนั้นเนี่ยนะครับก็มันมีอยู่ในไลน์กลุ่มก็จะมีทั้งคนดีใจคุณเล็กซี่ก็คงเห็นได้ชัดแต่โหเวลาเขาดีใจเนี่ยก็แบบ
อืม อ่า
ไลน์ดังติ๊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 งเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ อาจารย์ย้ำกันอีกรอบหนึ่งดีกว่า
นี่แหละ
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเตรียมกระดาษและปากกา จดตัวเลขมงคลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วนะคะตัวเลขอาจารย์จะจะบอกในทิศทางแนวทางยังไงดีคะงวดนี้
ใช่ คือผมผมเขียนไปแล้วแล้วก็ส่งไทยรัฐออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้วก็คือมีเลขศูนย์มีเลขเก้ามีเลขหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่งเพราะเสี่ยงทายไพ่มาไงนะครับได้ไพ่นะครับเลขหนึ่งเหรียญนะครับได้เก้าเหรียญแล้วก็ไพ่ The Fool The Fool ก็คือความสนุกสนานความตื่นเต้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีโอกาสที่จะมีเลขซ้ำแต่หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเราก็ต้องไม่ประมาทเพราะใส่เราใส่ก็มันจะมีใส่เลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหกหกหนึ่งหนึ่งแล้วก็สลับไปสลับมาก็คือหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอ่ะแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่ไหมตัวเลขตรงนี้มันจะต้องมาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ขึ้นอยู่กับใครว่าจะไปพิจารณาเป็นตัวเลขอะไรเพราะอาจารย์เสี่ยงทายไพ่เพราะว่าเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้เขาประสบความสำเร็จมีสิ่งต่างที่ดีมีโชคมีลาภไปช่วยการแก้จนแก้อะไรต่างๆเขาให้ได้เนาะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ต้องอยู่ชั้นบนหรืออยู่ชั้นล่างดีคะอาจารย์
ตอนนี้สองสิ่งก็อยู่ที่คนเชื่อชอบขึ้นชั้นหนึ่งหรือว่านะครับอยู่ขึ้นไปชั้นบนชั้นสองนะครับอยู่ชั้นล่างความชอบของแต่ละคนแล้วเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันพลิกได้หมดนะ
อ่ะนี่ถือว่าเป็นทิศทางนะคุณผู้ชมก็ขอให้หมานๆขอให้รวยๆกันทุกคนงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่อาจารย์มงคลเนี่ยเปิดในเรื่องของทัวร์ไปฮ่องกงกันเนี่ยนะคุณผู้ชมเอ่อ feedback เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
คือตอนนี้ก็มีการส่งนะครับจองมาแล้วนะครับวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกเราจะเดินทางไปที่นะครับเกาะฮ่องกงไปกราบไหว้ท่านแชกงนะครับแชกงหมิวนะครับท่านนะครับเรียกว่าแชกงเหย่ๆหรือว่าท่านผู้เฒ่ากังหันนะครับที่เกาะฮ่องกงท่านเคารพแล้วก็นานาประเทศด้วยนะครับแล้วก็ไปขอเงินนะครับขอเงินวันตรงกับวันขอเงินเจ้าแม่กวนอิมนะครับเรียกว่าเจ้าแม่กวนอิมพองหำนะครับที่ใครไปก็จะต้องไปกราบสักการะแล้วก็ขอเงินเพราะว่าเขาเรียกว่าความเชื่อความดวงเองเนี่ยมันอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขตั้งแต่ต้นปีเราไปเจริญรุ่งเรืองเราไปทำพิธีนะครับถูกต้องโดยอาจารย์มงคลรอดที่ธรรมเนี่ยก็จะต้องขอผู้ที่มีความชำนาญนะครับที่มีความรู้ที่ประเทศฮ่องกงเป็นผู้ทำพิธีให้ด้วยประกอบกับอาจารย์มงคลรอดที่ธรรมและก็มีสิ่งที่ดีๆนะครับให้กับเกิดเป็นสิริมงคลแล้วก็นอกจากนั้นเราไปวัดหวังต้าเซียน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
วัดหวังต้าเซียน เนี่ยทุกคนจะรู้ว่าวัดนี้เป็นวัดที่เขาเรียกว่าไปขอเรื่องสุขภาพนะครับเพราะว่าท่านสักหวังต้าเซียนเนี่ยเป็นแพทย์สมัยอดีตเลยคนจีนเนี่ยเขานับถือเพราะฉะนั้นจะไปขอก็คือพูดง่ายๆว่าโรคภัยไข้เจ็บใครไปขอแล้วรู้สึกหายแล้ววัดหวังต้าเซียนเนี่ยก็ยังมีเทพจันทราเทพจันทรานี่ก็เรียกว่านะครับใครที่ยังโสดเนี่ยใครจะไปขอความรักขอให้เป็นคู่คนนี้ขอให้พบคู่ขอให้แต่งงานกันเขาจะเรียกว่ามีผูกข้อไม้ข้อมือด้ายแดงนะครับใครที่เป็นอะไรต่างๆนะครับเราผูกข้อไม้ข้อมือกันเลยนะครับอธิษฐานนะครับแล้วก็เรื่องขอให้ความรักประสบความสำเร็จนะแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีอีกนะครับเราจะไปวัดหนองปิงนะครับขึ้นกระเช้าเลยนะครับแล้วก็ไป้ในสถานที่เขาเรียกว่าดินน้ำลมไฟฮวงจุ้ยนะเทเทียนสถานนะครับไปขอพระใหญ่ยูรายนะครับเรียกว่าตรงนี้เป็นสถานที่ตรงนี้เราจะอธิษฐานเพราะเชื่อว่านะครับสถานที่อย่างนี้ฮวงจุ้ยดีมากนะครับเราจะไปขอพรไปขอความเป็นสิริมงคลไปขอสิ่งต่างๆตรงนี้ณจุดเทียนฟ้านะครับเรียกว่าเทียนนะครับสิ่งต่างๆที่ดินน้ำลมไฟดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีสิ่งที่ดีนะครับตรงนี้อาจารย์เคยไปมาแล้วนะครับเคยไปมาจริงๆเนี่ยไปมาหมดแล้วแล้วก็เลยอยากนำพาความสุขความเจริญและที่สำคัญนะเราเนี่ยทุกคนเนี่ยบางทีอาจจะไปทำวิบากกรรมอะไรต่างๆเราจึงขอมีการขอขมาอาจารย์มงคลก็ไม่รอดเหมือนกันนะเราบางทีเราเคยทำผิดมาหรือเปล่าเราอาจจะพูดอะไรต่างๆล่วงเกินใครหรือเปล่า
อืม โอ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ไปขอพิธีขอขมากรรมตั้งตรงนี้เลยขอให้ต่อไปนี้เราทำผิดเราทำอะไรขอให้สิ่งดีๆฟ้าดินเนี่ยอภัยให้เรานะแล้วต่อไปนี้เราก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีความสิริมงคลเราพาทุกๆคนมาเนี่ยนะครับเพื่อที่จะขอสิ่งที่ดีนะเห็นไหม เนี่ยแล้วเราก็จะ
อืม
อธิษฐานดังๆเลยตรงนี้เขาบอกว่าขอให้อธิษฐานพออธิษฐานเสร็จแล้วขอให้เอ่ยคำว่าป้อแจอ่า
อ่า
นะครับป้อแจดังๆเลยจะจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนี่นี่คือหลักความเชื่อตั้งแต่ต้นปีเลย
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะทัวร์นี้ทริปนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ประกอบอาชีพไหนบ้างคะหรือเหมาะกับลูกทัวร์กลุ่มไหนบ้างคะ
จริงๆอะอยากให้ทุกอาชีพนะครับทุกท่านไปกับเราหรือว่ามีสิ่งต่างที่ดีกับเราทุกอาชีพเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาเลือกเรานะเราเป็นสิ่งที่ต่างๆแล้วก็สามารถจะไปทริปทัวร์ครั้งนี้นะครับไปกับความเจริญรุ่งเรืองเราเชื่อโดยเฉพาะอาจารย์มงคลรอดที่ธรรมเนี่ยขอเป็นตัวแทนขอเป็นตัวแทนที่จะไปสร้างสิ่งที่ดีให้กับทุกคนเพราะเราก็รู้สึกว่าตอนนี้เราก็
ค่ะ อืม
มาเป็นหมอดูผ่านชีวิตมาเนี่ยห้าสิบแล้วนะอาจารย์มงคลรอดที่ธรรมเนี่ยห้าสิบปีแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะทำสิ่งที่ดีให้กับบ้านเมืองและก็ทุกๆคนคืออยากมีประโยชน์นะครับผม
อืม ค่ะ อ่ะตอนนี้นะโปสเตอร์ของเราขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะว่าจำนวนเรารับจำนวนจำกัดมากๆและตอนนี้มีหลายๆคนจองเรียบร้อยแล้วนะเบอร์เราขึ้นอยู่หน้าจอแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสามารถโทรไปสอบถามโทรสำรองที่นั่งนะสำรองตั๋วเครื่องบินสำรองที่พักได้เลยในทริปนี้ต้องบอกแบบนี้อาจารย์กินหรูอยู่สบายถูกไหมคะทริปนี้
ใช่ ใช่ต้องบอกว่าเราจะไปพักในสถานที่เขาบอกว่าอาหารอร่อยแล้วเราเปิดให้เวลานะครับช้อปปิ้งกันนะเราจะเปิดให้กับนอกจากเราพาไปไหว้เราไปสิ่งต่างช่วงเย็นช่วงมืดเนี่ยเราก็จะเปิดในสถานที่ที่แบบทุกคนสามารถไปกินอาหารอร่อยหรือว่าจะเดินทางไปช้อปปิ้งได้ทุกที่นะครับในเรื่องของตรงนี้เราละแวกตรงนั้นเขาเรียกว่าสถานที่จุดศูนย์รวมเลยนะครับโรงแรมหรูแล้วก็ไปไปแบบเขาเรียกว่ามีความสุขนะครับ
อืม ค่ะ นี่คุณผู้ชมหลายๆคนบอกว่าอยากจะจองนะแต่ว่ากำลังทรัพย์อาจจะยังไม่ถึงลองตั้งจิตอธิษฐานลองขอพรก่อนนะคุณผู้ชม
นี่แหละ
ไม่แน่นะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์คุณอาจจะได้ถูกหวยรวยเบอร์แล้วก็มาจองทริปทัวร์ไปฮ่องกงกับเราก็เป็นได้
ใช่
อาจารย์สุดท้ายค่ะอยากให้อาจารย์ฝากในส่วนของทริปทัวร์รวมไปถึงค่ะก็พูดถึงบอกแฟนคลับหน่อยค่ะว่ายังไงอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับบ้างคะ
ครับ อยากจะบอกว่าครั้งนี้นะครับมันมีสิ่งต่างๆที่ดีที่เราสามารถที่จะไปด้วยกันแล้วก็ไปสร้างความสุขความเจริญรุ่งเรืองเลยนะวันที่สิบหก
ค่ะ อืม
สิบเจ็ด สิบแปด
ค่ะ
สิบเก้านะครับเดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรนะครับติดต่อไปเลยนะในเบอร์โทรตามเขาเรียกว่านะครับขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วใช่ไหมขึ้นไว้ที่หน้าจอ
ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะ
อ่านะครับตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับเพราะว่าเราจะสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่เราจะมีความผาสุกในตามเบอร์นะนะครับตามเบอร์โทรที่นี้นะครับได้เลยนะครับอาจารย์มงคลก็พยายามจะดูด้วยว่าเบอร์อะไรนะครับเพราะว่าเราคุยในเรื่องของตรงนี้กันสดๆนะครับ
ค่ะ
ก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ห้า เก้า แปด แปด แปดนะครับเรียกว่าไปกับสยามพลาซ่าฮอลิเดย์นะครับโดยคุณเอกคุณวันนะครับเลยว่าพักผ่อนกินหรูอยู่สบายนอกจากเราไปทำพิธีไหว้สิ่งต่างๆแล้วตรงนี้บอกได้เลยว่ามีความสุขนอกจากตัวของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมคุณหมอคุงนะครับคุณนะครับจุ๊บแจงวิมลพันธ์ชาลีจันหานะครับต้องบอกว่าทุกคนเราไปร่วมกันนะครับรายการพลังแห่งดวงดาวเนี่ยไปร่วมกันเรียกว่ามูเตลูกันเต็มที่เลยครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม
นะอืม
วันนี้รายการจุดเดือดนะฮะต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะฮะกับการให้คำแนะนำรวมไปถึงตัวเลขมงคลและในส่วนของทริปทัวร์สุดขลังสุดปังในครั้งนี้นะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะสำหรับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอให้แฟนคลับรายการของคุณที่เล็กซี่
ค่ะ
ไปกับเราร่ำรวยกับเรามีความสุขความเจริญกับพระอาจารย์มงคลรอดที่ธรรมนะครับขอบคุณมากคร
กราบขัอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บสวัสดีครับผม